สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ 10 นาฬิกานะคะ วันนี้วันที่ 29 ตุลาคม 2563 นะคะ ก็เป็นวันหยุดประจำสัปดาห์นะคะ วันหยุดสุดท้ายแล้วเดือนนี้รู้สึกว่าจะหยุด 4 วัน <laughs> เพราะว่ามีอบรมที่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็เลยใช้วันหยุดเยอะนิดนึง ก็เลยหยุดเที่ยวที่นู่นเลยจ้ะ วันนี้ ทานมื้อเช้ากันค่ะ วันนี้จะกลับบ้านนะคะ บ้านสวนที่อุทัยธานีนะคะ แต่ว่าทางผ่านนะคะ ก็เลยแวะก่อน เดี๋ยวให้ดูนิดนึงว่าวันนี้ทานอะไรบ้าง จะบอกว่าร้านนี้ไม่เคยมา แต่ว่ามาแล้วรู้สึกว่า ต้องทำคลิปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีใครเข้ามาชมแล้วอยากหาร้านแถวๆนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาได้เลยค่ะ บรรยากาศสวยมาก เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อันนี้ค่ะ สวยมาก ให้ดูบรรยากาศร้านนะคะ ร้านก็จะแต่งเป็นแบบนี้นะคะ คือสวยมากแล้วจริงๆปกติถ้าสายกว่านี้ก็คือคนจะเยอะมาก แต่ว่าอันนี้ก็คือมา ช่วงเช้าก่อนก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่เดี๋ยวให้ดูข้างนอกอีกนิดนึง อันนี้นะคะ ข้างนอกฝนตกก็เลยออกไปนั่งไม่ได้ นี่ค่ะสวยมาก ถ้าเกิดมาช่วงที่ฝนไม่ตกก็อาจจะได้บรรยากาศเยอะกว่านี้ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ได้ทำคลิป ค่อนข้างนานเลย จริงๆก็กลัวว่า เพื่อนๆทาง Facebook แล้วก็ YouTube จะรอก็เลยต้องมา ทำคลิปบ่อยๆนิดนึง เดี๋ยวจะหายไปนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ทานอะไรกัน เดี๋ยวให้ดูนิดนึง วันนี้ไม่ได้ทาน ชาอัญชันนะคะ แต่ว่ามาลองชิม ชาเขียว นะคะ แล้วก็มะนาว มาได้นะคะ ถ้าเกิดใครอยู่แถวนี้ ตอนนี้อยู่ จังหวัดชัยนาทนะคะ อันนี้ชื่อร้าน SUN SET Coffee ค่ะ จังหวัดชัยนาทเลย แวะมาได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้สั่ง ครัวซองมาด้วย เดี๋ยวทานให้ดูนะคะ ปกติจะชอบไปร้านกาแฟแถวตากฟ้า แต่วันนี้ไปไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าบ้านไม่เกินเที่ยงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ต้องไปทานข้าวกับพ่อกับแม่มื้อเที่ยงด้วย บอกเขาไว้แล้วเดี๋ยวเขาจะรอก็เลยไม่ได้ไปแถวนู้นนะคะ ก็เลยมาทางนี้แทน ชิ วันนี้อากาศดีมาก เป็นอีกวันหนึ่งที่คือไม่เสียดาย แล้วก็ดีใจมากเลยที่หยุดวันนี้ เพราะว่าอากาศดีมาก ต่อให้เราแบบมีเงินเยอะๆ เราก็ไม่สามารถที่จะซื้อบรรยากาศของอันนี้กลับมาได้ จริงๆต้องมาสัมผัสเอง ก็รู้สึกแบบดีมากเลยค่ะ ที่ตัดสินใจหยุดวันนี้ เมนูนี้อร่อยนะคะ ชาเขียวก็คือชาเขียวไม่ได้ใส่นมไม่ได้ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่มะนาวลงไปวันนี้อากาศที่นี่ประมาณ
20
25
25 20
ว่าอากาศเย็นมากแบบเย็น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 จริงๆ คือเย็นแบบไม่เย็นโดยตามสภาพ
เป็น
อ๋อ 25 องศา
อุ้ย มาครับ ผมจะเดินทิ้งให้เธออยู่บนนั้น
เป็นไงบ้างช่วงนี้จะบอกว่า ไม่ได้ดูแลตัวเองเลย แล้วก็ไม่ได้ทานโปรตีน ไม่ได้ทานคาร์โบไฮเดรต ทานแต่ผักอย่างเดียว จากคลิปก่อนๆนะคะ สามารถเปรียบเทียบกันได้ แล้วก็ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบเพิ่มเติม ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างอื่น แต่ว่าสิ่งที่ทำเพิ่มเติมคือออกกำลังกายต่อเนื่องตอนเช้า 30 นาทีก่อนอาบน้ำนะคะ แล้วก็ไม่นอนดึก เป็นไงบ้างคะ รู้สึกแบบดีขึ้นไหม ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ก็รู้สึกสดใสขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ดูโทรมมากด้วย แต่ว่าไม่ได้ทานโปรตีน แล้วก็ไม่ได้ทานคาร์โบไฮเดรตเลย คาร์โบไฮเดรตนั่นคือจะไม่ทานเลย ก็คือใช้ได้จริงนะคะ ก็คือออกกำลังกายตอนเช้า 30 นาที ต่อให้เราจะแบบทานน้อยหรืออะไรเงี้ยว่ามันโอเคเลย ต่อเนื่องทุกวันนะคะอร่อยมาก ไปกันค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะเลยเวลานะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ